สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาอัปเดตในส่วนของแวดวงธนาคารกันบ้างนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้บริการกับทางธนาคารกรุงศรีเนี่ยหากในละแวกบ้านของคุณ ในละแวกที่ทำงาน หรือในย่านที่คุณอยู่อาศัยห่างไกลกับธนาคารกรุงศรีเวลาที่เราอยากจะฝากจะถอนเนี่ยก็รู้สึกว่าลำบาก แต่ถ้าคุณเหลือบมองไปแล้วเจอแบงก์ธกสนะคะสามารถที่จะเข้าไปใช้บริการในการฝากถอนแทนได้แล้ว เรียกว่าเป็นตัวแทนของธนาคารนะคะ ที่เปิดให้บริการเพื่อให้เราทำธุรกรรมกับทางธนาคารกรุงศรีสำหรับรายละเอียดในส่วนของค่าธรรมเนียมยอดเงินในการฝากถอนจะเป็นอย่างไรวันนี้ BY Station มีมาอัปเดตกันนะคะ เข้าไปติดตามรับชมในคลิปกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะสามารถที่จะฝากถอนบัญชีของทางธนาคารกรุงศรีได้ที่ธนาคารธกสแล้วนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ กรุงศรีไปถอนที่ธกสได้แล้วเงื่อนไขในการฝากถอนนะคะ ก็คือคุณจะต้องฝากอย่างน้อยนะคะ 1 บาทและสูงสุดไม่เกิน 30,000 บาทต่อรายการค่ะ โดยสามารถฝากได้สูงสุดนะคะ 100,000 บาทต่อวันสำหรับผู้ที่ใช้บริการ ในส่วนของการถอนเงินนะคะ ก็ต้องถอนอย่างน้อย 100 บาทนะคะ และสูงสุดไม่เกิน 5,000 บาทต่อรายการค่ะทั้งนี้นะคะสามารถที่จะถอนได้สูงสุดไม่เกิน 20,000 บาท เรียกว่าสามารถถอนได้ทั้งหมด 4 ครั้งนั่นเองนะคะ ก็คือต่อครั้งเนี่ยไม่เกิน 5,000 บาทค่ะในส่วนของค่าธรรมเนียมนะคะก็ 20 บาทต่อรายการ แต่ทางนี้นะคะก็จะไม่รวมในส่วนของค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะ ที่เป็นไปตามเงื่อนไขของทางธนาคาร ซึ่งเบื้องต้นนะคะณวันนี้เป็นช่วงเดือนมกราคม 2564 เนี่ยสาขาที่เขาให้บริการ นำร่องไปก่อนเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 95 สาขาด้วยกันนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายชื่อว่าสาขาที่ใกล้เคียงบ้านของเราเนี่ยเราสามารถเข้าไปใช้บริการในการฝากถอนของทางธนาคารกรุงศรีได้หรือไม่ ทั้งนี้เองนะคะก็เป็นการเพิ่มความสะดวกสบายในการที่จะทำธุรกรรมกับทางธนาคารกรุงศรีนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่คิดว่าธกสยังไม่สะดวกในการฝากถอนอีกก็อยากจะฝากเพิ่มไว้นะคะในส่วนของธนาคารกรุงศรีเองเนี่ยคุณก็สามารถที่จะไปทำรายการฝากถอนได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะก็อาจจะเป็นอีก choice หนึ่งแต่ว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยเราจะทำสรุปมาอีกคลิปหนึ่งนะคะว่าค่าธรรมเนียมในการฝากถอนของแต่ละแบงค์ที่เซเว่นเนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คงต้องฝากอัปเดตข่าวสารแวดวงธนาคารไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะถ้าคลิปดีๆแบบนี้น่าติดตามอย่าลืมกด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ